มุมที่สอง ศาสตร์ของพระราชา จากนภาผ่านภูผา สู่มหานที เป็นศาสตร์พระราชาที่เกี่ยวข้องกับน้ำ ดิน และป่าไม้ และโครงการตามพระราชดำริครับ
ผ่าน มุมที่หนึ่งของห้องนี้มาแล้วนั่นก็คือในส่วนของ โรงเรียนของพ่อ นักเรียน ได้ความประทับใจก็น่าจะเยอะสำหรับมุมตรงนี้ต่อไป เราก็มาเรียนรู้กันในส่วนของ ศาสตร์ของพระราชาจากภูผาสู่มหานที
ศาสตร์พระราชาจากภูผาสู่มหานที ถ้าเปรียบกับพื้นที่ของอำเภอไชยา จะเปรียบพื้นที่ต้นน้ำคือตำบลปากหมาก แหล่งต้นกำเนิดน้ำของอำเภอไชยา ตามลักษณะภูมิประเทศ และพื้นที่ภูเขา คนในพื้นที่จะต้องช่วยกันดูแลแหล่งน้ำ และช่วยกันอนุรักษ์ป่าไม้ เพราะสิ่งเหล่านี้จะอยู่คู่กัน เช่น การปลูกกล้วยเพื่อป้องกันไฟไหม้ เพราะต้นกล้วยมีความชื้นอยู่ในตัว และต้นกล้วยยังมีประโยชน์อีกมากมาย การปลูกป่าเราต้องเริ่มจากการปลูกต้นไม้ เพื่อให้ป่าอุดมสมบูรณ์ จากนั้นเมื่อต้นไม้โตขึ้น ก็จะมีลูกตกหล่นลงมา ทั้งตกในต้นหรือใกล้ต้น รวมทั้งเกิดจากนกหรือสัตว์ต่างๆนำไปกิน ทำให้เกิด งอกเป็นต้นไม้ขึ้นมาใหม่ จึงเกิดเป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ป่าสามอย่างก็คือ ไม้ใช้สอย ไม้เศรษฐกิจ และไม้กินได้ ประโยชน์สี่อย่างก็คือนำมาใช้สอยในครัวเรือน เป็นแหล่งรายได้กับครอบครัวและชุมชน ใช้บริโภค และเป็นประโยชน์ แก่การอนุรักษ์ดินและน้ำ เพราะฉะนั้น คนต้นน้ำ จะต้องช่วยกันดูแลแหล่งน้ำ
พื้นที่กลางน้ำ
ลักษณะสำคัญของดินคือ เมื่อมีดินที่ดีจะได้รับผลผลิตทางการเกษตรที่ดีขึ้น และผู้คนในอำเภอไชยานำดินมาเพื่อ เป็นส่วนผสมในการทำไข่เค็ม นั่นก็คือ ดินจอมปลวก มีส่วนผสมได้แก่ ดินจอมปลวก แกลบ ขี้เถ้า และเกลือ เพื่อที่จะได้ไข่เค็มที่มีคุณภาพ และมีรสชาติอร่อย การขุดสระน้ำ คนในชุมชนช่วยกันขุดสระน้ำเพื่อกักเก็บน้ำใช้ในการทำการเกษตร มีและผู้คนในอำเภอไชยามีการทำไร่ทำนากันเป็นจำนวนมาก เมื่อหมดการเมื่อหมดฤดูเก็บเกี่ยวข้าว ก็จะนำเป็ดไปเลี้ยงในพื้นที่นา เพื่อสร้างรายได้ให้กับครัวเรือนค่ะ
และมาถึงพื้นที่สุดท้ายคือตำบลพุมเรียง เปรียบกับพื้นที่ปลายน้ำที่รองรับน้ำก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเลอ่าวไทย ถ้าชาวไชยาในพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำช่วยกันดูแลและอนุรักษ์พื้นดินและน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์ คนปลายน้ำก็จะได้รับผลดีไปด้วย ตำบลพุมเรียงเคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการค้าขาย เพราะในอดีตจะมีเรือสำเภาของพ่อค้าจากอาหรับ จีน เปอร์เซีย เข้ามาติดต่อค้าขายกับประเทศไทย และโดยเฉพาะเมืองไชยา สังเกตได้จากการขุดค้นพบลูกปัดโบราณจำนวนมากในพื้นที่ตำบลพุมเรียง นั่นแสดงว่าการค้าของเมืองไชยาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เพราะพื้นที่แหลมโพมีจุดไว้สำหรับพักหลบมรสุมที่พัดเข้ามา ทั้งยังมีป่าชายเลนที่เป็นกำบังให้สัตว์น้ำ และยังมีประโยชน์กับคนในชุมชนอีกด้วย ความสำคัญของป่าชายเลน ชาวบ้านจึงช่วยกันปลูกป่าชายเลน และร่วมกันอนุรักษ์ป่าชายเลนให้สมบูรณ์ และที่สำคัญที่สุด ป่าชายเลนเปรียบเสมือนกับตะแกรงที่คอยดักจับสิ่งปฏิกูลที่ลอยมากับน้ำจากพื้นที่ต้นน้ำ กลางน้ำ ไม่ให้ลงสู่ทะเล และสร้างความเสียหายให้กับธรรมชาติชายฝั่งอีกด้วย และปัจจุบันไข่เค็มไชยาก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
ของ ศาสตร์ของพระราชาจากภูผาสู่มหานที แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมร่วมกันในตอนท้ายอ่ะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในส่วนของศาสตร์พระราชากันเลยครับ
นับตั้งแต่ทรงขึ้นครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมเยียนพสกนิกร ทรงพบปัญหาและความทุกข์ยากของพสกนิกร ภัยแล้งและน้ำเพื่อการเกษตรและบริโภคอุปโภค เป็นปัญหาที่รุนแรงและสำคัญที่สุด และทรงพบว่าประเทศไทยยังขาดการจัดการน้ำทั้งระบบ เมื่อถึงหน้าแล้งจึงมีน้ำไม่เพียงพอสำหรับการใช้อุปโภคบริโภค รวมถึงเกษตรกรรมเมื่อถึงฤดูฝนก็เกิดน้ำหลาก น้ำท่วม พื้นที่เพาะปลูก ที่อยู่อาศัย หรือแม้แต่พื้นที่เมือง และพื้นที่เศรษฐกิจ แต่ไม่มีการกักเก็บน้ำ หรือการจัดการทรัพยากรน้ำสำหรับใช้ต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงใฝ่พระราชหฤทัย เกี่ยวกับการจัดการพัฒนาแหล่งน้ำเป็นอย่างยิ่ง มีพระราชดำริว่าน้ำคือปัจจัยสำคัญต่อมนุษย์และบรรดาสิ่งมีชีวิตอย่างถ่องแท้ ดังพระราชดำรัสว่าหลักสำคัญว่าต้องมีน้ำบริโภค น้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะว่าชีวิตที่อยู่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้า คนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำ คนอยู่ไม่ได้ ในการจัดการทรัพยากรน้ำนั้น ทรงมุ่งขจัดปัญหาความแห้งแล้ง อันเนื่องมาจากสภาพของป่าไม้ ต้นน้ำเสื่อมโทรม ลักษณะดินเป็นดินปนทราย หรือการขาดแหล่งน้ำจืด การพัฒนาแหล่งน้ำจะเป็นรูปแบบใด ต้องเหมาะสมกับรายละเอียดสภาพภูมิประเทศแต่ละท้องที่เสมอ และการพัฒนาแหล่งน้ำนั้นต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมในด้านเศรษฐกิจและสังคมของท้องถิ่น นั่นคือการจัดการอย่างเป็นระบบตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ ต้นน้ำ การอนุรักษ์ฟื้นฟู การทำฝนหลวงพื้นที่แห้งแล้งสร้างแหล่งน้ำ อนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศตั้งแต่จุดเริ่มต้นอย่างป่าต้นน้ำ ป่าเปียก ปลูกต้นไม้สามอย่างเพื่อประโยชน์สี่อย่าง ทำฝายชะลอน้ำตามความเหมาะสมของพื้นที่ ปลูกแฝก อนุรักษ์ดิน กลางน้ำ กักเก็บน้ำ จัดการใช้ประโยชน์ เมื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูแล้ว ถัดมาคือการบริหารจัดการพื้นที่กลางน้ำด้วยการสร้างแหล่งสำรองน้ำเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง ขุดลอกหนองน้ำเดิมเพื่อใช้เป็นพื้นที่รองรับน้ำสำหรับใช้ในชุมชนและเกษตรกรรม หรือทำระบบแก้มลิงสำหรับพักมวลน้ำในช่วงน้ำหลากก่อนทยอยระบายออกสู่ทางระบายน้ำหลักต่อไป ปลายน้ำ บำบัด ป้องกัน การจัดการน้ำเสียด้วยวิธีการทางชีวภาพ ด้วยการใช้น้ำดี ไล่น้ำเสีย การใช้เครื่องเติมอากาศ หรือกังหันน้ำชัยพัฒนา การนำผักตบชวามาเป็นส่วนช่วยในการบำบัดน้ำเสียและปล่อยลงสู่มหานทีต่อไป การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เป็นการสร้างกระบวนการบริหารจัดการน้ำที่ครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำด้วยความเหมาะสมตามลักษณะภูมิประเทศที่แตกต่าง เพื่อให้เกิดความสมดุลระหว่างสภาพเศรษฐกิจ สังคม และวิถีของชุมชนในทุกมิติอย่างยั่งยืน